ขอบคุณสำหรับ ข้อมูล <laughs> พอดีได้ feel ติดตามเรื่อง pot กระจ่างเลย แต่พอเห็น pot Gibson แพง เพลตฟื้กเลเกอร์แบะเจอซีเทสและ pot ไม่มีตาถูกกว่ามาลาซาด้าครับ ใช่ใช่แต่ว่า pot Gibson ดีกว่าเยอะ มันหนา เพราะว่าเราชอบ hum นะเราใส่ Gibson กว่า แต่ว่ามันจะมี Gibson เนี่ยมันจะมีสอง feel สังเกตไหมที่เขาบอกว่าโอ้โห Gibson ตัวเนี้ยเสียงหวานจังเลย Les Paul ที่เสียงหวานตัวนี้ Les Paul ที่หนัก คือถ้าไอ้พวกเสียงหวานเนี่ยมันจะใช้ pot ที่ไม่ใช่ยี่ห้อ Gibson มันจะเป็นหลังบุ๋ม ฉะนั้นมันก็ถามตัวเองว่าเราชอบแบบไหน แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมไม่ได้มีส่วนร่วมในการขายของนะ อันดับแรกถ้าคุณไม่ใช่ Gibson ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากได้หวานกว่า Gibson ปกติ ใช้ pot Ernie Ball pot Ernie Ball เนี่ยมันจะมีความสากอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้แบบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแบบมีความป๊อปไม่ขึ้นมาอีกนิดนึง ใช้ pot ที่เป็นแกนทอง คือหลังบุ๋มแล้วเป็นแกนทองเนี่ย อันนั้นจะหวานกว่า จะมี 3 ตัวนี้ที่ผม recommend ร้าน recommend
รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วย donate ตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็น ทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ